เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach brave soul เช่นเคยนะ ขณะนี้ณเวลาที่เปิดกาชาคือสองโมงเป๊ะๆนะฮะ ตอนนี้ก็สองโมงแล้วนะ ผมก็เข้าเกมทันทีเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันทันทีเลยฮะ อ่ะฮะ มีคนเตือนผมละสองโมงละ โอเค โอเค รอแป๊บนะ เดี๋ยวปิดการแจ้งเตือนแป๊บ ไป จัดไป กาชาเขาจะมาบ่ายสองโมงของวันที่ยี่สิบสามเดือนเจ็ดนะฮะ นั่นก็คือวันนี้นั่นเอง วันอาทิตย์นี้นะ ก็นะฮะ rate ก็น่ากลัวอยู่ แล้วก็การันตีถึงแค่ step หกนะดู step เจ็ดไปคือดวงล้วนๆครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรยังไงนะ โอเค แต่ก่อนอื่นผมจะเปิดอ่า step หนึ่งถึงเจ็ดก่อน ช่วงนี้ต้องขออนุญาตกอคลิปนะครับ และอยากจะบอกไว้ว่า หนึ่งถึงเจ็ด step ธรรมดาผมไม่ออกเลยสักตัวนะฮะ อันนี้ก็อย่าไปคาดหวังมันนะ เพราะว่าเราเปิดแค่ครั้งละ ยี่สิบห้า เมตรเท่านั้นเอง มันก็น้อยอยู่นะ มันคงไม่ออกอยู่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ step หลักเลย โอเคครับ step ที่หนึ่งจัดไป ไม่ได้อะไรครับ ไม่เป็นไร step ที่หนึ่งเพราะว่า rate มันน้อยนะ อีกอย่างมันฟรีด้วย ไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรฮะ ต่อไปใน step ที่สอง เอาฮะ เอาฮะ อ๋อ สองก็ยัง ผมมีแววจะเกลือหรือเปล่าเนี่ย step ที่สามครับ มันต้องมาสักหน่อยนะ นายจะเค็มเกินไปแล้วนะ สามผีเสื้อสองตัว เป็นยังไง อ่ะ อิโนเอะมาครับ หมายความว่าผมจะได้หนึ่งตัว ไว้แน่นอนครับ เสียงแบบนี้ <laughs> จัดมาแล้วหนึ่งตัว อ่า ต่อไป โอ้ชื่นใจจัง step ที่สี่จัดมา <laughs> มาฮะ มาครับ step ที่สี่ อ่ะไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าไว้ออกมาแล้ว เอาผมขอเตือนนิดนึงนะสำหรับคนที่ อยากเปิดแบบคุ้มที่สุดนะฮะ ผมว่าเปิดแค่เจ็ด step พอ แล้วก็รอเขาวนมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราค่อยไปจัดหนักกับตู้ของเขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาวนมาแน่ แล้วการที่เขาวนมาอีกครั้งหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่เจ็ด step มันน่าจะประมาณยี่สิบเอ็ด step ยี่สิบหก step อะไรประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ โอ้ my god โอ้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 ครบแล้วฮะ ผมครบแล้วฮะ สองตัวฮะ สองตัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมขอขอโทษนะดีใจเกินไปหน่อยนะ ต้องขอโทษแทนคนที่เปิดไม่ได้ด้วยอันนี้ขออภัยจริง แต่ผมเตรียมมาทั้งหมด สี่พัน สี่พัน เม็ดไงเปิดแบบจุกๆไปเลย เอา step ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ลืม มา step นี้หกหรือเปล่า เสียงนี้มันท่านผู้นำนี่หว่าเฮ้ย ท่านผู้นำก็ออกฮะ เอาจริงท่านผู้นำนี่สมัยนี้อาจจะเบากว่าหลายๆตัวเลยซะด้วยซ้ำนะแต่ผมว่ามันมีดีอย่างหนึ่งหลายอย่างเลย คือตีมุดดิน vortex ติดตามนะฮะ อันนั้นคือคือถือว่าแจ๋วละตะลุกาสีน้ำเงินด้วยอันนี้คือครบเครื่องเลยปล่อย auto แล้วหลับไปเลยปล่อย อ่าตั้งค่า auto click ไว้ฟาร์มเรื่องแล้วก็หลับไปเลยตื่นมาเนี่ยโอ้โห ไปถึงไหนละนั่นแหละมา มาไหม ไม่มาฮะ อย่างละตัวแล้วนะฮะตอนนี้ ไว้อิจิโกะท่านผู้นำ มาอันนี้น่าจะหลุด step เจ็ดไปแล้วนะอันนี้อยู่ประมาณ step แปดฮะ เหลือเพชรสองพัน สองพันแปด มา มาจะเล่นด้วยสักหน่อยโอ้ยตัวโคตรเก่าเลยว่ะ ดาวแดงเลยว่ะ มีไหมเนี่ย อ่าฮาริเบลครับมาแก้ขัดนะถือว่าแจ๋ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป็นซุยฟงมันจะเบาฝ่าฮาริเบลเยอะเลยนะฮาริเบลอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตู้เนี้ยผมว่าซุยฟงไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ซุยฟงอะไรวะโยโรอิจิเออ ตู้ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
感じるんだ。
อ่าอิจิโกะฮะ
全部を。
อิจิโกะผมมาแล้ว เบิกเนตเป็น เอส พี แล้วก็ critical ได้เลย สองตัวแล้วนะ อิจิโกะมาสองตัวแล้วนะเฮ้ยแล้วผมบอกเลยว่าอิจิโกะตัวเนี้ย คือแรงจริงฮิตแรงบวกสามเลยนะ เอาไงต่อ อ่ะ เหลือเพชรสองพันหนึ่งฮะ เอาตู้รั่วหรือเปล่าเนี่ย ไอเซนมาครับสองตัวโอ้โหแจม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  ไอเซนก็เริ่มที่จะอยู่กลางๆนะฮะไม่เก่ามากแต่ว่ายังเก่งอยู่ มา ไอเซนผมมาสองตัวแล้วอิจิโกะมาสองตัวแล้ว ไว้มาหนึ่งตัวครับไว้แรงกว่าอิจิโกะนะถ้าเกิดแบบนับความแรงแบบขั้นสุดแล้วนะ แต่โดยพื้นฐานไว้เบาฝ่ายอิจิโกะแต่ว่าไม้ตายแรงกว่า อ่ะ สุดๆอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะ ตัวไหนอันเนี่ย มายุริฮะ มายุริก็แรงนะฮะ ติดสถานะบวกค่า status อะไรทั้งหมดแล้วอยู่แรงประมาณฮิตแรงบวกสามเลยแต่ว่าโอกาสที่จะติดพร้อมๆกันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นฮะ มายุริก็ถือว่าดีดีมากด้วย แต่เพียงแต่รูปลักษณ์ มันแบบเชยไปหน่อยอ่ะมันก็เลยแบบไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะ มา เหลือเพชรพันหก ดูดน้ำสักปืดนะฮะ หลุมแบบนี้ตัวไหน ฉันต้องการฆ่าอ๋อปูฮะปูล่างหมัด ตัวนี้ก็แรงนะ แรงอยู่ฮะ ปูก็ถือว่าโอเคเลยเล่นได้ดีเลย ยังไงต่อ ยังไงต่อ ตัวเดียวน่าจะตัวเดียว ไม่เป็นไรตัวเดียวไม่เป็นไร มา สเต็ปต่อไป อย่างหงอย หนึ่งพันสามร้อยฮะ ต้องได้ต้องโดน ต้องได้ต้องโดน ป้าบมาอีกแล้ว ตู้ติดบั๊กแน่ๆฮะ มายุริฮะอ่าผมได้มายุริมาสองนะ คือผมได้ตัวแรงๆมาอย่างละสองเลยมันครบเครื่องเลยฮะ ไอเซนสองอิจิโกะสองมายุริสองฮะ แล้วตู้นี้ฮะคือแบบแรงๆเลยจริงๆนะก็นั่นแหละ ไอเซนอิจิโกะมายุริ ไว้ กิมจอ ปูก็แรงอยู่ มา ปึ๊บ เหลือพันหนึ่งฮะ หลังจาก step นี้ไปผมจะเหลือหนึ่งพันหนึ่งสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตู้ติด bug ฮะ เชื่อเหอะ ตู้ติด bug อ่า ไว้มาฮะ ไว้ผมมาสองตัวละ คือสุดจัดละตอนนี้ ไว้ผม อันนี้ผมไม่ต้องการกาชาอะไรใหม่ๆละ ผมคิดว่าผมลองดูก่อน ดูเรื่อยๆ กาชาอะไรดีๆมา เดี๋ยวผมเปิดสักห้า step ก็พอ แล้วเดี๋ยว ไอ้สองตัวเนี้ยอิจิโกะกับไว้วนมาเมื่อไหร่ผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะวนมาแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็ว หนึ่งเดือนนี้อาจจะยังไม่มา แต่ว่ามีโอกาส ที่หลุดหนึ่งเดือนไปแล้วมันอาจจะมานะฮะ หนึ่งพันหนึ่งสุดท้ายครับ โอ้โห เชื่อเถอะ ตู้ติดบั๊ก ตู้รั่วแน่นอนครับ ไหลเป็นน้ำเลยทีนี้
花が咲き終える頃には
อะไรวะเนี่ย ดอกไม้ บานหมดสิ้น ตัวไหนวะเนี่ย โอ้ ก็ว่าอยู่ คำพูดมันไม่เหมือนไอ้ตัวที่อยู่ในตู้เลย มันหลุดเลทมานี่เอง นี่มันไม่ใช่เวลาดอกไม้บานแล้วพวก มา นี่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะ ผมอยู่บนรถไปกินข้าวมาแล้วก็ ติดเครื่อง อัดคลิปอยู่บนรถเนี่ยฮะ <laughs> มาแบบด่วนจัดๆเลย กาชามาแล้วเปิดเลยประมาณนั้นนะ ไม่มีครับ สเต็ปนี้ กดข้ามไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มันไม่มีอ่ะ ให้ทำไงอ่ะ แต่คือเราดวงดีมาแบบจัดๆแล้วไง อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ด้วย ไอ ดี เก่าๆ ไอ ดี เทพๆผมก็ขายไปหมดละ เหลือแต่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี ลุงยุทธอ่ะยังอยู่ฮะ ผีเสื้อสามตัวแบบนี้ไม่มีอะไรได้ยังไงเนี่ยปะโท อ่าลูกแก้วเหลือสามร้อยกว่าลูกฮะ สเต็ปนี้มี อากอนครับ โอ้โห เป็นตัวที่ผมยังไม่ได้นะ ได้มาก็ดี อากอนมัน drop สอง แล้วก็หายากนะ ค่อนข้างหายากเลยสำหรับอากอน ตัวละครอากอนมันน้อยมากนะ มันมีแค่ประมาณสามตัวเองมั้ง ถ้านับตัวนี้นะ ไม่สามก็สองอ่ะ ผมไม่แน่ใจ คือได้มาแบบลองเล่นให้มันเห็นหน้าค่าตากันบ้างก็ดีเหมือนกัน หมดฮะ หมดแล้วจริงๆ หลังจากนี้ผมจะตั้งค่า อ่า ให้ดูนะ ว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างฮะ ผมแบบ คือเปิดเยอะจัดเลยก็เลยจำไม่ได้แล้ว ตัวที่เพิ่งได้รับ เฉพาะห้าดาว ปึ๊บจัดมา อากอนครับ โทชิโร่ครับ ไว้ สอง มายุริ สอง ปู่ส้มหนึ่ง ไอเซนสองฮะ เอ่อ อิจิโกะสอง ฮาริเบลม่วงหนึ่งครับ แล้วก็ไอตัวหลุด rate มาหนึ่งตัว เอ้ย หลุด rate มาสองตัวนี่หว่า อีดาบฟันวิญญาณของฮินาโมริเนี่ยผมได้อย่างละสองนะ ไว้สองโกะสอง ไอเซนสอง มายุริสองเลย มีอากอนกับปู่แล้วก็ฮาริเบลครับที่ว่ามาอย่างละหนึ่ง แล้วคืออากอนกับปู่แล้วก็ฮาริเบลอันนี้คือมันไม่ค่อยแรงนะ แต่ไอตัวที่ได้มาอย่างละสองคือตัวแรงจริง ฮะ ผมก็ โอเค เป็นไงครับ ดวงดีสุดๆเลย ยังไงวันนี้ก็คงต้องฝากไว้ตัวนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม อ่า เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ